ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 3 เมษายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปกติที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ช่วงพระเจ้าพระสงฆ์และคณะแม่ชีกำลังพิจารณาอาหาร หลวงตาก็จะพูด สัพเพเหระเป็นประจำ <coughs> นอกจากไม่สบาย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะพวกเรา เป็นอยู่กันด้วย จำนวนมาก600 กว่าชีวิตเป็นเด็กบ้านนอกเป็นลูกคนจนนะ เป็นเด็กมาโตมา ขนาดโตเป็นหนุ่มแล้วแม่ยังตีอยู่เลยนะหลวงตาเนี่ย เนี่ยได้ดีเพราะไม่เลียวของครู เพราะไม่เลียวแม่เนาะ นี่ เป็นอย่างนั้นเนาะ ลูกแม่ติ๋วทุกคนเนี่ยนะ ไม่มีใครกล้าเหอเลยนะโตขนาดไหนก็ตามถ้าแม่พูดเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเห็นไหม เนี่ย นี่ทุกวันนี้มันตามใจ ตามอกตามใจไปตามใจกิเลสนะพอขัดใจนิดหน่อยจะเป็นจะตายเนาะนี่ เป็นอย่างเงี้ย อะ เนี่ยหลวงตาเคยพูดว่าหลงเกิดลืมตายหลงสบายลืมทุกข์เนาะ เราเนี่ยมาขัดใจตัวเองนะโตมาหลวงตาก็เลยบอกว่า แม้แต่ปัจจุบันนี้หลวงตาก็ขัดใจตัวเองนะเนี่ย นะ ถ้างั้นกูคงอยู่ไม่ได้หรอกกับคนสูงหมู่มาก นะ ขัดใจตัวเองจนพูดง่ายๆนะ มันก็เลยสบายไปอยู่สังคมไหน เราก็เฝ้าจะขัดใจตัวเองเนาะดูใจตัวเอง นะ การปฏิบัติธรรมการมาอยู่วัดเนี่ยเรามาพัฒนาใจตัวเองอะนะเราจะอยู่เดิมๆซ้ำๆซากๆมันไม่ได้หรอก นะ จำไว้ ผิดนะเป็นครูนะผิดนะเป็นครูผิดแล้วแก้ไขเขาเรียกว่าผิดเป็นครูนะ ถ้าผิดแล้วไม่แก้ไขไม่ใช่ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยเขาไม่ได้เรียกผิดเป็นครูนะ ผิดแล้วแก้ไขแล้วพัฒนาตัวเองมองเข้าไปสู่นะ หัวใจตัวเองเราจะแก้สันดานตัวเอง พัฒนาสันดานตัวเองให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะเรียกว่าคนมีธรรมะจะได้เปรียบ ธรรมะไม่ใช่เรื่องของวัดไม่ใช่เรื่องของพระของชีนะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะ คนรู้จักใช้ชีวิตมีสติมีปัญญานะ ก็จะได้เปรียบ ยิ่งสังคมทุกวันนี้ เป็นสังคมที่เห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นอัตราเพิ่มขึ้นคือกิเลสเพิ่มขึ้นนั่นเองกิเลสก็คือนี่แหละความเห็นแก่ตัวนี่แหละยิ่งมีมากเท่าไหร่นะความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ โลกก็จะยิ่งร้อนขึ้นมากเท่านั้นใจคนนี่แหละนะ จำไว้ ในโลกนี้ ที่น่ากลัวที่สุดอ่ะไม่ใช่ใครหรอกไม่ใช่ผีสางเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ที่ไหนหรอกใจมนุษย์นี่แหละน่ากลัวที่สุดนะจะบอกให้ใจที่ขาดศีลขาดธรรมก็จะขาดน้ำใจ ใจที่แห้งแล้ง นะ หลวงตาเคยพูดตลอด นะ น้ำใจเนี่ยเป็นโลกที่ขาดแคลนมากที่สุด นะ ทุกวันนี้ สิ่งที่โลกขาดแคลนเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นหรอกคือขาดน้ำใจนี่แหละนะ น้ำใจเป็นน้ำที่ใสที่สุดน้ำใจเป็นน้ำที่มีรสเลิศที่สุด และเป็นน้ำที่เย็นที่สุดคือน้ำใจเนาะ เนี่ยการฝึกการหัด นะ หลวงตาเนี่ย นะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะเราเป็นลูกคนจนน่ะ เราก็เลยได้เปรียบพวกลูกคนรวยไง เพราะเราทุกข์เราลำบากเราอดอยากนะ เห็นไหม คำดูถูกเหยียดหยามนี่แหละคือวัคซีนอย่างดีที่ป้องกันตัวเราตัวหลวงตาเองนะ โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะ เราก็เลยไม่มีผลกระทบเพราะเรามีวัคซีน เราเป็นลูกคนยากคนจนเห็นไหม เวลาปฏิบัติธรรมเวลามาบวชก็ได้เปรียบเพราะเราเคยอดอยากลำบากลำเค็ญมาแล้วนะเลือดตาแทบกระเด็น กินข้าวไม่เคยอิ่มละตอนเป็นเด็กเนี่ยนะ ทุกวันนี้นะ หลวงตาเห็นคนยุคนี้สมัยนี้ นะไม่ค่อยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เห็นไหม ไม่มีสัมมาคารวะ นะ นะ เพราะฉะนั้น เพราะอะไรล่ะเพราะสังคมขาดศีลธรรม นะ เข้าใจไหมนี่ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกาก็คือมนุษย์นี่แหละโลกนี่แหละโลกาโลเกโลกีเนี่ยนะ เนี่ยถ้านำศีลกลับมาสู่ใจตนแล้วใจนั้นจะเย็นสบายเนาะต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางมั่งเนาะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะโลกมันก็เป็นอย่างนี้เกิดมาชาติหนึ่งก็เหมือนละครฉากหนึ่งนะแล้วเราเป็นผู้กำกับเองด้วยนะ หรือกรรมเป็นผู้กำกับเป็นผู้กำหนด เราต้องรู้นะ ผ่านอะไรมามากมายเนาะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโอ้ยนะเคยเป็นเศรษฐีเคยเป็นยาจกนี่เห็นไหมขึ้นขึ้นลงลงลุ่งลุ่งร้อนร้อนเนาะ โดยเฉพาะอย่างป่าเทพโพงามเนี่ยโอ้ยนะ เนี่ยเห็นไหม ผ่านอะไรมามากมายนะ ก็ขออนุโมทนาได้รับรางวัลปีนี้นะ รับรางวัลอะไรมรดกอีสานอะไรเงี้ยเห็นไหมต่อไปกลายเป็นมรดกอีสานแล้วนะป่าเทพ เห็นไหม ช่วงชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะ ได้เกิดมาเป็นคนในผืนแผ่นดินไทยเนาะเราต้องแต่ตอบแทนคุณแผ่นดินชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะหรือตอบแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่พ่อแม่เห็นไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราต้องรู้จักกตัญญูกตเวทิตาเนาะรู้จักคุณบิดามารดาเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมังเห็นไหมอุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่งนะเห็นไหม ผู้ที่เจริญคือผู้ที่กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ หรือใครดีกับเราอย่างเงี้ย เราก็รู้จักกตัญญูนี่ กตัญญูเนี่ยเป็นพื้นฐานแห่งจิตใจที่ดีงาม ถ้าใครขาดความกตัญญูไม่มีทางหรอก มันได้ดีแต่ปากเอาตัวไม่รอดหรอกคนที่ขาดความกตัญญูนะจำไว้ธรรมะจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของชีวิตนะอริยะเมตไตรอยู่ในหัวใจเนี่ยอยู่ในปัจจุบันไม่ต้องไปอธิษฐานหาหรอกนะจำไว้นะ สีเลนะ เห็นไหมสีเลนะโพนะสกสัมปทา สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย ศีลนำไปสู่ความสุขผู้มีศีลมีเมตตามันย่อมมีสุขเห็นไหม สีเลนะโภคสัมปทาศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ คนที่มีศีลมีสัจจะใครก็อยากค้าขายด้วยนะ จริงไหมนี่นำไปสู่โภคทรัพย์นี่ศีลตัวเดียวนี่ศีลเนี่ยเห็นไหมสีเลนะนิพุติงยันติศีลเนี่ยนำไปสู่นิพพานได้ เห็นไหม มันจะไปหาที่อื่นทำไม หาที่ใจตัวเองนั่นแหละนะ นี่พูดแล้วขึ้นเลยนะเนี่ย
ครับคำถามการปฏิบัติจากไลฟ์สดครับจากคุณทวีครับ ดูลมแล้วตอนนอนรู้ลมไม่หลับเกือบทั้งคืนแต่เช้ามาไม่เพลีย เกิดอะไรครับเรียกว่าอะไรครับ
อ๋ อเรียกว่าจิตตื่นแล้วมีพลังแล้ว นะไม่เพลียหรอกไม่นอนก็ไม่เพลียนะ ถ้าจิตมันตื่นแล้วดูลมเนี่ย
ถ่ายทอดสดครับคุณสุปัญญา นมัสการหลวงตาหากเจอญาติที่นอนติดเตียงธาตุใกล้จะแตกควรแนะนำทางไหนดีครับ
โอ้ให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์และถึงพ่อแม่นะ นะแล้วก็ให้ดูลมนะจำไว้นอนติดเตียงก็ตาม หลวงตาบอกลมหายใจนี่สำคัญที่สุด นะหลวงตาขอรับประกันเลยบุคคลใดที่มีลมหายใจอยู่หลวงตาว่าไม่ตายนะ ให้ความมั่นใจเลยใครยังหายใจอยู่ไม่ตายเด็ดขาดนะหลวงตา นะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือลมหายใจนี่แหละนะ หลวงตาขอแนะนำหลายๆอย่าง นะที่หลวงตาทำแล้วเกิดผลมาด้วยหลวงตาขอแนะนำพวกเรานะ การแก้ง่วงเนี่ยการแก้ง่วงที่ดีที่สุดคือนอน กูลองมาแล้วได้ผลดีมากนะจำไว้นะ นะถ้าอยากเจอคนในฝันเนี่ยกูก็ขอแนะนำให้ไปนอน นะไม่มีอะไรมากหรอกชีวิตมนุษย์อย่าทำให้มันยุ่งยากนักนะ โลกมันไม่ได้วุ่นวายหรอก โลกมันไม่ได้ผิดปกติหรอก ถ้าเห็นว่าโลกมันผิดปกติมึงดูหัวใจมึงนั่นแหละผิดปกติ โลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้เนาะ จำไว้ความคิดเนี่ยยิ่งก็เปรียบเหมือนน้ำยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่นนะเมื่อไหร่ความคิดสงบลงมันก็มีปัญญาใสสว่างแสงเจิดจ้าน้ำก็เหมือนกันถ้ามันนิ่งมันก็ใสเนาะเพราะฉะนั้น จิตใจเราเนี่ย หลงเพลินไปอยู่กับความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาไหลไปตามสัญญาอารมณ์ไม่รู้มันวิ่งหาอะไรกันแน่นะ หาใจตัวเองมั่งนะ อยู่คฤหาสน์ใหญ่โตมึงก็ทุกข์คนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยนั่นแหละ นะ คนจนก็ทุกข์แบบคนจนคนดีก็ทุกข์แบบคนดีคนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่วถ้าไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ร่ำไม่รวยไม่มีอะไรเป็นคนไร้ค่าแบบหลวงตาเนี่ยนะโอ้ยสบายกูเนี่ยเป็นคนหมดค่าไร้ค่าหมดราคา นะเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวเป็นคนสิ้นหวังหมดอนาคตนะเป็นพระสิ้นคิดเป็นพระที่ไร้สาระกูไม่มีสาระมารยาทกูก็ไม่มีกูไม่อยากมีกูตัดทิ้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเลยไม่เป็นพระที่ไม่มีราคาไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยเป็นพระที่หมดประโยชน์แล้วกูเหมือนเขาบอกเขาว่า คนมาเอาประโยชน์จากกูเนี่ยเสียใจด้วยเพราะกูเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์นะ หมดประโยชน์แล้วหลวงตาเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นนะอยู่แบบไร้ค่านี่แหละดีที่สุดถ้ามีค่าอยู่เงินมันก็ซื้อได้ จำไว้กูเคยพูดตลอดว่าเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอขออนุโมทนาสาธุการแค่นี้ก่อนอ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดบรโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวารณาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บะลัง สาธุ